ในขั้นต้นนั้นให้ว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ ไปเรื่อยๆ พอจิตสงบนิ่ง ก็ให้หยุดภาวนาเสีย ให้ดูที่จิตว่าจิตจะผ่องใสไหม ถ้าจิตผ่องใสก็ให้ทำสมาธิดังกล่าว คือนิ่งๆ จะมีธรรมหมวดใดเกิดขึ้น จะเห็นอนิจจังไม่เที่ยงหรือเห็นอนัตตา เพราะความปกติ ถ้าจิตเป็นสมาธิแนบสนิท มักจะไปเห็นนู่นเห็นนี่ แต่การเห็นนั้นจะเห็นด้วยปัญญา หรือเห็นด้วยนึกคิดเอาเอง การเห็นด้วยนึกคิดเอาเองไม่มีแสงสว่าง ถ้าเห็นด้วยปัญญาแล้วจะรู้ขึ้นมาเอง การรู้อย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าพูดออกเสียง ออกมาให้ใครได้ยิน เพียงแต่ระลึกในใจเท่านั้น ถ้ารู้จริงๆแล้วไม่มีเลื่อน ไม่มีหลง ไม่มีลืม ถ้าสมาธิแน่นแฟ้นจริงๆ ทุกขณะต้องรู้เท่าอารมณ์ ทั้งดีทั้งชั่วที่เข้ามายั่วยุ ให้เราละจากความดี ผู้ปฏิบัติต้องไม่ยอมละจากสมาธิของตนจึงจะชอบ บางท่านสำคัญว่าต้องนั่งขัดสมาธิในที่สงัดบ้าง ในที่ต่างๆบ้าง จิตจึงจะเป็นสมาธิได้ ส่วนสมาธิลืมตาไม่เช่นนั้น เลือกทำได้ตามสบาย จะนั่งนอนยืนเดิน ใจนิ่งก็เป็นสมาธิทั้งนั้น สังขารจะทำงานอะไรก็ตาม เมื่อจิตสงบจากบาปอกุศล ทำแต่สิ่งที่ดี แล้วเป็นสมาธิกับปัญญาควบกัน เพราะขั้นต้นต้องหัดขั้นกายก่อน จนกว่าจิตจะเข้าถึงสมาธิตอนรู้จริง เพราะว่าสมาธิที่รู้จริง นั้นมีอีกขั้นหนึ่ง มีลักษณะเย็นใส และมีปัญญาพุ่งขึ้นมา จากองค์สมาธิทีเดียว พูดง่ายๆคือที่ใจผู้ปฏิบัติ จะรู้ได้เอง คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม